โอเคครับ ก็ เราเอาหม้อน้ำออกมาได้แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการรื้อบังลมออกเพื่อจะทำความสะอาด พัดลมไฮดรอลิกครับผมแล้วก็คิดไว้ว่าจะพ่นสีด้วยอันนี้คิดไว้นะแต่ไม่รู้จะทำหรือเปล่าเพราะว่าจุดประสงค์หลักๆผมคือจะมาล้างหม้อน้ำ ก็เดี๋ยวเราถอดบังลมออกเหลือเฉพาะหม้อน้ำแล้วเรามาใช้น้ำยาที่เป็นน้ำยากัดสนิมนะ ก็คือเดี๋ยวจะใช้น้ำยาตัวนี้ที่มันกัดสนิมคราบสนิมอะไรพวกนี้ เทใส่เข้าไปข้างในแล้วก็ ให้มันกัดหม้อน้ำภายในด้านในแล้วก็ถ่ายออกเพื่อที่จะได้ดูว่ามันจะกัดจริงๆหรือเปล่ามันสะอาดขึ้นไหม โอเคนะเดี๋ยวเราไปเริ่มถอดบังลมออกก่อนดีกว่าครับ ก็เรามาดูน้ำยาที่เราจะใช้ครับ เป็นน้ำยาล้างสนิมสูตรเข้มข้น วิธีการใช้งานบอกว่า 1-2 ส่วน ต่อน้ำยา1ส่วน ก็พูดง่ายๆเอา1ต่อ1นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะว่ามันจะกัดสนิมได้ไหม แล้วมันจะชะล้างได้มากน้อยแค่ไหน โอเคนะเดี๋ยวเราไปสมลงในภาชนะที่เป็นพลาสติกกันก่อนดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเราลองประมาณนี้ก่อนนะ เพราะว่าไม่เคยใช้เหมือนกันไม่รู้จะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราลองประมาณนี้ก่อนนะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบไหน ก็เดี๋ยวเรา เอาน้ำยาที่เราใส่เข้าไปให้มันกัดสักพักก่อนแล้วค่อยถ่ายออกเขย่ามันนิดนึงฮะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราแช่ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเราไป ล้างไอ้พวกนู้นก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราล้างน้ำเปล่าออกครับ เพื่อมาดูอีกทีว่ามันสะอาดไหมถ้าไม่สะอาดก็ได้ล้างต่อ ก็เดี๋ยวเอาไปตากแดดครับ ก็หลังจากไล่เขี่ยบรรดาฟินที่มันล้มทั้งหลายก็ได้ประมาณนี้ครับ เอาเท่าที่ทำได้ครับ เพราะว่ามันก็ เป็นนิดหน่อยไม่ได้ทำมีผลกับหม้อน้ำมากเท่าไหร่ครับ เพราะยังไงมันก็ระบายอากาศได้อย่างดีระบายความร้อนได้พอได้อยู่ ก็เดี๋ยวเราถ่ายน้ำ ที่เราใส่น้ำยาล้างกัดสนิมที่อยู่ในเนี้ยออกก่อนเรามาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค อันนี้เราจะล้างรอบ2ครับ เดี๋ยวเราจะเติมไอ้ตัวนี้ไป สักนิดหน่อย แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม แล้วก็แช่ทิ้งไว้อีกประมาณชั่วโมง แล้วก็ถ่ายออก ก็คงเอาแค่นี้แหละครับ สนิมก็คง มันคงหลงเหลืออยู่บ้างฮะ แต่คงไม่เป็นไรครับ เติมประมาณนี้แล้วก็ใส่น้ำเติมเข้าไป ก็ ล้นแหละ เอาแค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวแช่แบบนี้ไปสักพัก แล้วค่อยล้างออก ก็โอเคครับ เราทิ้งไว้ นานพอสมควรแล้ว ก็เดี๋ยวเราถ่าย น้ำที่เราผสมน้ำยากัดสนิมออกจากตัว ในหม้อน้ำเลยดีกว่าครับ โอเค ล้าง มันซะหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการล้างหม้อน้ำของผม ก็ไม่รู้ว่า มันสะอาดเอี่ยมอ่องขนาดไหน ก็เอาเท่าที่ผมมีความสามารถเท่านี้แล้วกันครับ ก็ เดี๋ยวฉีกตรงนี้เสร็จก็เอาไปตากแดด แล้วค่อยไปทำภารกิจต่อไปดีกว่าครับ โอเค พอก่อนสำหรับ การล้าง ก็ ล้างหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วก็ล้างบังลมพัดลมคือรื้อออกหมดเลย ก็เอาประมาณนี้กันครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะพ่นสีดีไหมกับไอ้บังลม เพราะว่าสีก็ยังไม่ได้ซื้อเลยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คง เอาเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกันทีหลัง ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย